สองพันห้านะคะ
ดังนั้นอุณหภูมิที่เรากำลังทานอยู่ก็มีผลกับประสาทรับรสของเราเช่นกัน
อืม อรรถรสในการกินกาแฟนะคะ ไม่ใช่ว่ากาแฟอะไรก็ได้ ก็ต้องเลือกทั้งเมล็ดพันธุ์รวมทั้งแก้วที่กินด้วยนะคะ และถ้าจะให้ดีค่ะ มีบาริสต้าคนเก่งๆนะคะ ชงให้กับเรานะคะ ก็จะยิ่งมีอรรถรสในการ กินกาแฟมากยิ่ง
โอ้วันนี้นะคะ หัวหน้ามาชิมกาแฟแก้วละ สองพันห้าร้อย โอ้ยมันจะเป็นยังไงเนี่ย รอติดตามชมเลยนะคะ ในช่องเจ๊โอ๋เขายายดาค่ะ หอมไหมคะ โอ้โห
อืม
เราลองสังเกตว่าถึงแม้ว่าเราจะทานไปหมดแล้ว
กินไปหมดแล้ว
ความหอมอะค่ะก็ยังอยู่ในปากในคอเราตลอด แล้วก็หายใจออกจมูกอย่างเงี้ยก็ยังคงได้กลิ่นความหอมของกาแฟตัวนี้
อื
อ่ามันก็เป็นความแพงของกาแฟตัวนี้ค่ะ
ม
ความแพง
อืม
อ่าลองดมกลิ่นดู กาแฟตัวเดียวกันนะคะ แต่ว่าพอเป็นแก้วแล้วก็
ไม่จริงอ่ะรสชาติเปลี่ยนไปเลยเหรอ
ใช่ก็คือครั้งเดียว